สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โรงเรียนมัธยมวัดสิงห์นะคะ ซึ่งเราก็จะมาสัมภาษณ์พี่ๆเพื่อนๆน้องๆในโรงเรียนนะคะ ว่าเนื่องในโอกาสที่จะถึงวันแม่แล้วเนี่ยอยากให้ทุกคนลองแทนคำว่าแม่ในสำนวนสุภาษิตไทยกันนะคะ มาดูกันว่าแต่ละคนจะครีเอทีฟกันขนาดไหนพร้อมแล้วไปที่คนแรกเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
อันนาค่ะ
ปอค่ะ ปูเป้ เห็นแม่ขี้ขี้ตามแม่
ไก่เห็นตีนแม่แม่เห็นนม เดี๋ยว ไก่เห็นตีนแม่แม่เห็นนมไก่ค่ะ
โอเคค่ะ
ชื่อเวียครับ แม่ขี่ช้างจับตั๊กแตน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะโอเคขอบคุณมากโอ้ยขอบคุณค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อยาหยีค่ะ
ชื่อเปียค่ะ
เข็นแม่ขึ้นภูเขาค่ะ
แม่ตายทั้งตัวเอาใบบัวไปปิดไม่มี
ชื่อภูผาค่ะ ขี่แม่จับตั๊กแตนละกันค่ะ
พีทครับ น้ำเย็นแม่เป็นน้ำร้อนแม่ แม่อะไร
น้ำร้อนแม่เป็น
อ๋อ น้ำร้อนแม่เป็นน้ำเย็นแม่
แม่ตาย
ไม่ตาย ไม่ยังไม่ตาย
โอเคขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อพี่เมียค่ะ เชือดไก่ให้แม่ดูค่ะ
ชื่อไก่ให้แม่ดูนะคะ ชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวนะเป็นขอไหมชื่อเล่นหรือชื่อจริง
ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อครีมค่ะกำขี้ดีกว่ากำแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะก็จะสัมภาษณ์นะคะว่า ขอคำว่าแม่ในสำนวนสุภาษิตไทยนะคะ เขาไม่ตอบนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเราไปดีกว่าค่ะไปดีกว่าค่ะไปดีกว่าค่ะ